อ่าได้เดินทางกลับบ้านแล้วครับคันนี้ฮะนี่ ลำนี้เราวางเพลาลอยไปนะครับ วางเพลาลอยให้กับลูกค้ามีต่อเติมชุดแหนบนะครับเปลี่ยนตรงเตงเปลี่ยนลูกยางบูทใหม่นะครับ เป็นเพลาลอยหัวสั้นนะครับใช้เพลาลอยแขนสามสิบเอ็ดแล้วก็มีเบรกมือด้วยนะครับไล่เบรกมือให้ใหม่เปลี่ยนสายเบรกมือเส้นหนึ่งเนื่องจากสายเบรกมือตายไปข้างหนึ่งนะครับทำระบบชุดบงชุดเบรกอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็เบรกอยู่ดีนะฮะใช้ได้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนโช้คใหม่หนึ่งคู่ด้วยโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับแล้วก็เป็นเพลาลอยหัวสั้นนะฮะแบบนี้เลย แขนสามสิบเอ็ดนะครับล้อก็ไม่ออกสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเขามีตัวตัวบังบังบังโคลนยื่นออกมานะครับนี่ฮะล้อก็จะอยู่ประมาณนี้นะอ่ะใครจะดูเป็นแนวดูได้นะครับนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับรถไมตี้ใครอยากที่จะเสริมแหนบอยากจะวางเพลาลอยก็ติดต่อมาได้นะครับ ขึ้นสไลด์กลับเลยครับนุ่นเจ้าของกลับไปแล้วครับ โอเค นี่ฮะประมาณนี้ครับรถรุ่นเก่านะถ้าจะเอาไปแบกงานหนักๆนะครับนะฮะแนะนำให้ใส่เพลาลอยจะดีกว่าอย่างเช่นคันนี้ก็คือเพลาเขาหักมานะครับเพลาหักมาก็คือ อ่ามาให้เราวางเพลาลอยใหม่นะฮะดังนั้นการใส่เพลาลอยนั้นก็จะบรรทุกได้มากแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านะครับ โอเค จัดไปครับหนึ่งลำส่งงานแล้วครับ เอ่อเป็นเพลาลอยหัวสั้นนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ซื้อกระทะมือสองมาใส่นี่ <laughs> งบประหยัดประหยัดนะครับนี่ฮะไม่เต็มสี่หมื่นครับไม่เต็มสี่หมื่น เอาไปแบกงานหนักได้แล้วนะครับ โอเค ใช้ได้ครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับ เรื่องของเรื่องคือลำนี้ผมวางเสร็จตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วครับแล้วพอดีลูกค้า <laughs> ผมทำเบอร์ลูกค้าหายนะครับแล้วก็เลยไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้นะครับวันนี้ลูกค้าก็โทรมาแต่เช้านะครับ อ่าก็มารับรถเรียบร้อยนะครับขึ้นสไลด์กลับบ้านเลย ถอยเลยครับถอยเลยยาวเลยยาวเลยยาวเลยได้ครับ โอเคโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ กลับบ้านแล้ว พร้อมที่จะไปลุยงานหนักได้อีกนะครับ นี่ฮะจัดไป <laughs> สุดยอด ไปแล้วครับเดินทางกลับบ้านแล้วครับนี่ฮะ ดุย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 ไปแล้วครับ <laughs> สูงมากเลยนะฮะคอเขาสูงมาก